เมื่อเธอเฝ้าบอกครูว่าเธอสวยที่สุด และทุกคนก็เห็นด้วย
Please excuse me. Wow, you look beautiful. Can you smile for me? Can I tell you something? You have a beautiful smile.
เธอเข้ามาทำไม
อ๋อเพื่อมาเรียน
แล้วเธออยู่ห้องไหน ไม่ใช่ เพื่อนมันอยู่ห้องไหนคะ ทับ4แล้วอยู่ห้องทับไหนลูก แล้วเธอเข้ามาทำไม
กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ
แล้วเธอต้องการจะเข้ามาเพื่อให้ฉันทักทายเธอว่าเธอสวยใช่ไหม
ใช่
นี่เธอคิดว่าเธอสวยแล้วใช่ไหม เธอถามเพื่อนหรือยังสวยไหม
สวย
โอเค Oh my god
Thank you,
I'm so